สวัสดีค่ะเด็กๆอุ้ยวันนี้พี่เต่ามาเองเลยนะคะ วันนี้คุณครูสาวไม่ได้มานะ วันนี้พี่เต่ามาเองเลย พี่เต่าจะมาเล่านิทานให้กับเด็กๆฟัง พี่เต่ามีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนก็คือ เจ้ากระต่ายแสนซนเป็นเพื่อนของพี่เต่าเองแหละ เพราะฉะนั้น เด็กๆคะวันนี้นะพี่เต่าจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรให้เด็กๆฟังต้องตั้งใจกันดีๆนะ เพราะว่าพี่เต่าไม่ได้เล่าเองพี่เต่าขี้โม้ไปอย่างนั้นแหละแต่พี่เต่ามีเพลงนิทานให้เด็กๆฟังกันนะคะอ้าวเด็กๆเดี๋ยวนี้พี่เต่าจำใครได้มั่งนะ มีน้องคำแก้วมีน้องกราฟน้องแกลมน้องเบลน้องต้นน้องเติ้ลน้องแมมมอสน้องอาร์ต น้องปิงปอง น้องพอดน้องพอตเตอร์น้องอะตอม น้องวุ้นเส้นน้องเกรดน้องนะโม น้องเซฟหมดหรือยังหมดหรือยัง แล้วก็น้องน้ำ น้องมัดใจ หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ยพี่เต่าว่าน่าจะหมดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าพี่เต่าตกใครไปเนี่ยบอกพี่เต่าด้วยนะน้องเอิร์กอีกคนนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เต่าอะกับพี่กระต่ายเนี่ย จะพาเด็กๆเนี่ยไปฟังนิทานเพลงกันคุณครูสาวไม่อยู่วันนี้พี่เต่าเลยทำหน้าที่แทนเลยเด็กๆพร้อมกันหรือยังแต่พร้อมแล้วเด็กๆเตรียมตัวไปฟังนิทานเพลงกันได้เลย